สองผัวเมียที่มีอาชีพเป็นพลานพากันเข้าป่าหาล่าสัตว์เลี้ยงฉีบมาร่วมสิบกว่าปีหลังจากที่ผูกข้อต่อแขนเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วทั้งสองต่างก็เป็นลูกหลานของพลานที่มีฝีมือที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแม้แต่อยู่กินกันมาร่วมสิบปีแต่ก็ยังไม่มีลูกทั้งสองก็ยังคงขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัวเรื่อยมาทุกครั้งที่เข้าไปล่าสัตว์ในพื้นป่าทั้งสองผัวเมียก็ไม่เคยแยกห่างจากกัน ทั้งสองต่างก็มีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนสลับสับเปลี่ยนกันยิงสัตว์ที่ต้องการทุกครั้งผืนป่าบริเวณไหนที่ได้ยินว่ามีสัตว์เข้าไปหากินมากมายไม่ว่าจะเป็นสองผัวเมียหรือว่าพานคนอื่นๆที่ได้ขา่าวเกิดจะพากันโม่งหน้าเข้าไปนั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าอยู่บริเวณน,นั้นหลังจากที่นางเชียมจัดเตรียมข้าวปลาอาหารแห้งใส่ย่ามสะพายเดินออกมาจากเรือนโดยที่มีทิศใบ นั่งเช็ดและสำรวจปืนขู่กายของตนเองและเมียอยู่ที่แคร่ใต,ต้ต้นมะขามนาบานเมื่อทุกอย่างพร้อมสองผัวเมียก็พากันเดินดิง่งตรงไปยังป่าท้ายหมู่บ้านขณะเดียวกันก็มองเห็นพระธุดงที่ท่านเดินสวนออกมาจากป่าเพื่อจะเข้าไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านเฉเอมจึงได้ถือโอกาสล่วงเอาข้าวห่อที่เตรียมเอาไว้เพื่อจะไปกินในป่ากับเนื้อแหงส่วนหนึ่งใส่บาตรให้กับพระธุดงท่านไป จะได้ถือว่าเป็นเลิกงามยามดีเข้าป่าได้อย่างปลอดภัยหลังจากรับสินรับพรแล้วก็พากันเดินดิ่งหายเข้าไปในป่าลึกจุดหมายก็คือลานทุ่งหญ้าที่อยู่กลางป่าลึกซึ่งเป็นแหล่งที่มีสัตว์ป่าชอบเข้าไปหากินอยู่บริเวณนั้นขณะที่มองสำรวจหาต้นไม้เพื่อจะปีนขึ้นไปมัดห่างจูจ่ๆสองผัวเมียก็ต้องตกใจเพราะมีเสียงร้องคำรามของเสือดังอยู่บริเวณนั้นด้วยสองผัวเมียตั้งใจจะรีบปีนขึ้นไปมัดห่างให้เสร็จโดยเร็ว เราะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ได้มีสัตว์ป่าหากินที่นั่นก็ย่อมมีสัตว์นักล่าสุ่มดักกลอเหยื่อของตนเองอยู่ด้วยแต่ทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะไปสำรวจบริเวณที่มีเสียงเสือคำรามอยู่ด้วยความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนพากันย่องเข้าไปเห็นร่างของเสือลายพาดกอนกำลังกลมกลมเงยเงยกินเหยื่ออยู่ซึ่งเหยื่อของไอเสือลายพาดกอนนั่นก็ทำให้สองผัวเมียต้องตกใจ เพราะว่านั่นมันเป็นล่างของคนดูจากลักษณะน่าจะถูกฆ่าตายมาสามสี่วันแล้วพลานหรือว่าชาวบ้านไม่มีใครหายตัวไปก็เลยไม่รู้ว่าผู้ที่ตายนั่นเป็นใครมาจากไหนพลานที่เขาไปหาลาสัตว์แล้วพลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ป่าซะเองนั่นเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำสองผัวเมียจึงได้ดตัดสินใจพากันลัดเลาะเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งของทุ่งหญ้าจะได้อยู่ห่างไกลาจากจุดที่เสือมันกำลังกินเหยื่ออยู่ เพราะหากว่าเหยื่อของมันยังไม่หมดไอ้หลายพาดก่อนนั่นมันก็จะย้อนกลับมาอีกเมื่อพากันปีนขึ้นต้นไม้หาที่มัดห่างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พากันนั่งกินข้าวห่อและเนื้อแห้งที่เตรียมมาการเดินเท้ากว่าที่จะมาถึงถุงยาและกว่าจะมัดห่างขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็ล่วงเข้าบ่ายสามช่วงเวลากลางวันไม่ค่อยมีสัตว์ป่าเข้ามากินยาให้เห็นสัตว์ป่าที่ต้องการส่วนใหญ่มันจะออกหากินในช่วงเวลากลางคืนช่วงเวลาห้าโมงเย็น ขณะที่ทั้งสองผัวเมียนั่งมองสำรวจไปทั่วลานทุ่งหญ้าก็ปรากฏว่ามีร่างของพระธุดงเดินดิ่งเข้ามาเหมือนจะตั้งใจให้สองผัวเมียได้เห็นร่างของพระธุดงวัยกลางคนที่เข้าไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้านเยื้องอย่างเดินเข้ามาถึงใต้นั่งห้างทิดใบจึงเอ่ยปากถามว่าท่านเข้ามาทำอะไรในป่าลึกแบบนี้พระธุดงรูบนั้นแงนขึ้นไปเห็นทิดใบกับชะเอมอยู่บนนังห้าง ก็เลยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากทิดใบให้ไปช่วยกันจัดการเผาหลางของพลานที่ถูกเสือขาตายจะได้ไม่อุจาตากับผู้ที่จะเข้ามาพบเห็นทิดใบเห็นว่าช่วงนั้นยังไม่ทันที่จะมืดคำ่ำจึงได้ตัดสินใจปีนลงไปจากนั่งห้างโดยที่ชะเอมเองก็มาได้ทัดทานอะไรทิดใบเดินตามพระธุดงลูปนั้นไปจนหายรับผลไปจากสายตาของชะเอมผู้ที่เป็นเมียจนผ่านไปนาน ความมืดกับปกคลุมทั่วไปทั้งผืนป่าก็ยังไม่เห็นว่าทิดใบจะย้อนกลับมาทำให้นางชาเอมร้อนใจเป็นอย่างมากเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับทิดใบผู้เป็นผัวตัดสินใจว่าอีกคู่ใหญ่ๆหากทิดใบไม่ปรากฏตัวกลับมานางก็จะปีนลงจากนั่งห้างเพื่อไปตามหาสุดท้ายนางชาเอมก็ต้องปีนลงจากนั่งห้างเดินดิ่งลัดเลาะฝ่าความมืดสลัวสลัวไปยังจุดบริเวณที่มีเสือกินซากคนตายอยู่ เมื่อไปถึงนางชะเอมก็ต้องตกใจเพราะเห็นล่างของทิดใบนอนแน่นิ่งอยู่เคียงคู่กับสากศพที่แทบจะเหลือแต่โครงกระดูกโดยที่มีพระธุดงนั่งนิ่งอยู่ใกล้ๆนางชะเอมคิดว่าพระธุดงรูปนี้คงจะทำอะไรกับผัวของตนเองถึงต้องมานอนอยู่ในสภาพนั้นแถมยังเห็นหล่องรอยถูกคมเขี้ยวกัดเข้าที่ลำคอจนเป็นแผลเหวอะเลือดแดงฉันยิ่งทำให้นางเฉเอมเครียดแค้น และคิดว่าพระธุดงค์ลูปนี้คงไม่ใช่พระธรรมดาเนี่ยเพราะแทนที่พระธุดงค์เองก็น่าจะบาดเจ็บหรือไม่ก็ตายไปด้วยกันหากว่าเจอกับเสือมันคงไม่ปล่อยเอาไว้นางฉเฉลยยกปืนขึ้นสับไกยิงไปที่ล่างของพระธุดงค์ที่นั่งนิ่งอยู่เพราะคิดว่าพระธุดงค์ลูปนี้ตกเป็นเสือสมิงอย่างแน่นอนกระสุนปืนพุ่งเข้าไปที่ล่างของพระธุดงค์ที่นั่งนิ่งอยู่แต่กลับไม่สามารถที่จะทําอะไรพระธุดงค์ลูปนั้นได้ ด้วยความโมโหที่คิดว่าพระธุดงค์ข้าผัวของตนเองตายเมื่อกระสุนปืนไม่สามารถที่จะทําอะไรพระธุดงคลูปนี้ได้นางชชเอมจึงโยนปืนทิ้งแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างของพระธุดงที่นั่งนิ่งอยู่เสียงการต่อสู้ดังกระหึ่มไปทั่วป่าบริเวณนั้นเหมือนว่านางชชเยมตอนนี้จะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ร่างที่กลายเป็นเสือลายพาดกอนไปอย่างไม่รู้ตัวก็พุ่งเข้าขยําร่างของพระธุดง ที่บัดนี้ก็ได้กลายเป็นเสือลายพาดกรอนไปเช่นกันนั่นยิ่งทำให้นางชชเอมมั่นใจว่าพระธุดงเป็นเสือสมิงจริงๆอย่างที่คิดเอาไว้ร่างเสือสมิงทั้งสองพุ่งเข้าใช้กรงเล็บและคมเขี้ยวตะปบฟัดกันอยู่คู่ใหญ่ๆถึงได้พอจะรู้ผลว่านางชเชียมที่กลายเป็นเสือสมิงไม่สามารถที่จะสู้ร่างสมิงของพระธุดงท่านได้ถูกกรงเล็บอันแหลมคมตบเข้าที่ใบหน้าหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน นั่นยิงสร้างความโมโหเดือดดันให้กับนางเสือสมิงเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกแม้จะรู้ตัวว่าคงจะสู้ไม่ได้แต่ด้วยแรงแ้นอาขาดที่ผัวของตนเองนั้นถูกฆ่าตายก็ทำให้ฤทธิดเดชของนางเสือสมิงเพิ่มมากขึ้นแบบไม่รู้ตัวพลิกล่างผงกระโจนเข้าขยำ้ำร่างเสือสมิงพระธุดงจนลงไปนอนกิ่งเกือกอยู่กับพื้นนางเสือสมิงฝังคมเขียวเข้าที่ลำคอของคู่ต่อสู้กัดขย้ำกระชากสุดแรง จนเนื้อหนังติดขาปากออกมาเลือดสดๆพุ่งกระฉุดแดงฉานไปทั่วบริเวณนั้นร่างเสือสมิงที่เห็นว่าเป็นพระธุดงเมื่อสิริลิศก็กลับกลายเป็นต้นกล้วยปลาที่มีความยาวประมาณวาเศษเมื่อรู้ตัวว่าถูกหลอกก็ยิ่งสร้างความเขียดแค้นให้กับนางเสือสมิงมากยิ่งขึ้นเมื่อหันไปเห็นร่างของพระธุดงท่านอุ้มบาดเดินออกมาจากความมืดโดยความสำรวมตรงดิ่งเข้าไปหานางเสือสมิง ที่ยืนจังกาเตรียมจะพุ่งกระโจนเข้าใส่โดยความเขียดแค้นเมื่อเห็นว่าพระธุโงงท่านกำลังยกบาดขึ้นนางเสือสมิงก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ทันทีหมายจะฉีกล่างของท่านออกเป็นชิ้นชิ้นแต่กงเล็บของมันยังไม่ทันจะถึงร่างของท่านน้ำมนในบาดก็ถูกสาดเข้าไปเต็มร่างของนางเสือสมิงจนมันกระเด็นออกไปนอนดิ้นพลานอยู่ที่พื้นร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดราวกับว่าถูกเปเลวไฟแผดเผาก็ไม่ปาน จู่ๆร่างเสือลายพาดก่อนก็ลุกปวดพลาดพุงกระโจนหนีหายไปในความมืดปล่อยให้นางเชเอมยืนงุนงงอยู่เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นพระธุดงท่านยืนยิ้มอยู่ด้วยความพอใจนางเชเอมหันกลับไปมองร่างของผัวที่นอนตายอยู่เคียงคู่กับอีกร่างที่ถูกเสือฆ่าตายและถูกแทะกินจนแถบจะเหลือแต่โครงกระดูกแต่เมื่อมองไปที่ใบหน้าของสากศพนั่นก็แถบช็อกเพราะใบหน้านั่น มันเป็นใบหน้าของนางชชเอมเองที่ก่อนหน้านั้นถูกเสือฆ่าตายแบบไม่ทันรู้ตัวนางชชเอมซุดล่างลงก้มกราบลงที่แถบเท้าของพระธุดงฟังทันเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจนจบถึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นถูกเสือฆ่าตายไปหลายวันแล้วในระหว่างที่สองผัวเมียพากันเดินเท้าเข้าป่าเพื่อจะไปหาลาสัตว์ระหว่างทางก็ถูกเสือพงกระโจนเข้าใส่แบบไม่ทันระวังตัวขยำนางชชเอมตายคาที่แล้วก็ลากเอาเยื่อหายไป ส่วนทิดใบนั้นถูกกลงเล็บบาดเจ็บแม้จะหลอดตายมาได้ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเมียของตนเองเอาไว้ได้ทันด้วยอาการบาดเจ็บทําให้ตามเสือไปโดยความยากลําบากจนเมื่อความมืดเข้ามาปกคลุมถึงต้องรีบปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เพื่อเอาตัวหลอดซะก่อนทิดใบใช้เวลาตามหาร่างของเมียอยู่ถึงสามวันแทบไม่ได้กินได้พักจนเมื่อมาเจอร่างของเมียรักแต่ก็ไม่สามารถที่จะทําอะไรได้แล้ว แถมตนเองก็ต้องมาตายกลายเป็นเหยื่อให้กับมันอีกไลยด้วยบุญกุศลของนางเฉเอมที่ใส่บาตรให้กับพระท่านตอนที่เข้าป่ามาช่วยได้เพียงแค่ปลดปล่อยวิญญาณของนางให้ออกจากร่างของเสือสมิงไลโดยที่ไม่ทันจะไปสร้างเวรสร้างกรรมฆ่าใครตายได้วิญญาณของนางหลังจากที่ตายแล้วก็เข้าไปสิงสู่อยู่ที่ร่างของเสือลายพาดก่อนที่ข่านางตายนั่นเองเพื่อจะออกตามหาผัว แต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยเวรด้วยกรรมอะไรของสองผัวเมียคู่นี้ถึงต้องพากันเข้ามาพบกับจุดจบที่น่าอนาใจเวทนาแบบนั้นถูกเสือตัวเดียวกันฆ่าตายไปทั้งคู่โชคดีที่พระธุโดงท่านมาปลดปล่อยวิญญาณร้ายให้และออกไปบอกข่าวให้กับชาวบ้านให้เข้ามานำเอาร่างของสองผัวเมียออกไปจากป่าเพื่อทำพิธีบำเพ็ญกุศลตามประเพณีโดยที่มีพระธุโดงท่านอยู่ทำพิธีให้ ก่อนที่ท่านจะทุดดงจากไปในที่สุด